ปิดตาเขมรหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา มีอิ่ม ไม่มีอด ปี 2470 ถึง 2480 สมัยก่อนพระปิดตาแบบนี้มักเรียกรวมกันว่าพระปิดตาเขมร เลยทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าเขมรสร้าง แต่ตอนนี้คนพื้นที่ในจังหวัดสุพรรณบุรี เริ่มยอมรับกันแล้วว่าแท้จริงนั้น ผู้สร้างและผู้ปลุกเสกก็คือหลวงพ่ออิ่มแห่งวัดหัวเขา ปกติมักจะพบเนื้อทองผสมกับเนื้อสำริดเงิน แต่เนื้อสำริดแดงแบบทองแดงเถื่อนนั้นหายากเต็มที วัตถุมงคลของหลวงพ่ออิ่มมีหลายอย่าง เช่นพระเนื้อผงดำพิมพ์สมาธิ พิมพ์มารวิชัย พิมพ์พระปิดตาปัจจุบันหายาก พระโลหะหล่อพิมพ์ต่างๆ เช่นพระปิดตา นางกวักและแหวนหล่อเป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีเหรียญปั๊มอยู่อีกประมาณ 3 รุ่น เป็นเหรียญทรงอามรุ่นแรก เหรียญเสมารุ่น 2 และเหรียญรูปไข่รุ่น 3 พระผงดำพิมพ์ปิดตาปัจจุบันหายากนิยมกันมาก วัตถุมงคลเนื้อทองเหลืองหล่อที่นิยม และหากันมากก็คือนางกวัก สำหรับเหรียญปั๊มรุ่นแรกนั้นก็หายาก และมีสนนราคาค่อนข้างสูง เหรียญรุ่นนี้สร้างในปี 2470 ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาขออนุญาตหลวงพ่ออิ่มจัดสร้างเป็นที่ระลึก หลวงพ่ออิ่มได้ใช้วิชาความรู้ช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านต่างๆ จึงเป็นที่พึ่งของชาวบ้านในแถบนั้น มีลูกศิษย์ลูกหามากมายและมีชื่อเสียงโด่งดัง ลูกศิษย์ของท่านที่มีชื่อเสียงได้แก่ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเป็นต้น